สวนย่าสายเกษตรเมืองย่าโม นะครับวันนี้ ยามเย็นๆนะครับยามเย็นๆ ที่สวนย่าสายเกษตรเมืองย่าโม ครับ ก็ตอนนี้ เดี๋ยวเรามาชมบรรยากาศนะครับ สวนย่าสายเกษตรเมืองย่าโมยามเย็นๆกันนะครับ เหมือนเดิมนะครับ ตรงนี้ก็ เป็นฝรั่งกิมจูนะครับเป็นฝรั่งกิมจู ก็ปลูกไว้ นะครับปลูกไว้พอประมาณ นะครับประมาณ200ต้นนะครับประมาณ200ต้น ส่วนตรงนี้นะครับ เป็น ทำเป็นรั้วขี้เหล็ก นะครับทำเป็นรั้วขี้เหล็ก นี่นะครับปลูกเป็นรั้วขี้เหล็ก ครับ ปลูกเป็นรั้วขี้เหล็ก ครับ ก็ ตรงนี้ก็ที่เคยบอกไปนะครับพื้นที่แค่ตรงนี้ประมาณสัก5ไม่ถึง5สัก50เมตรนะครับสัก50เมตรแล้วกัน เนี่ยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับไม่ไกลนะครับ ก็สามารถทำเงินได้ นะครับสามารถทำเงินได้ เดือนละ600 500 ถึง 600 บาทนะครับ ก็ อาจจะเป็นเงินที่ไม่มากนะครับเป็นเงินที่ไม่มากแต่ว่า ทางสวนเราก็ภูมิใจนะครับ ที่สามารถ สร้างผลผลิต ออกสู่ท้องตลาดนะครับแล้วก็มี ลูกค้ามีผู้บริโภค นะครับให้การต้อนรับ นะครับ ตรงนี้นะครับมองไปนะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็น ข่านะครับข่า ปลูกแซม กับ ปลูกแซมกับ ฝรั่งกิมจู นะครับนี่นะครับ ปลูกแซมกับฝรั่งกิมจู นะครับ นี่ครับฝรั่งกิมจูชุดนี้ของเราก็ค่อนข้างที่จะ ชุดใหญ่นะครับชุดใหญ่ แล้วก็ในส่วนของตรงนี้นะครับ เราได้ทำการทดลองนะครับเราได้ทำการทดลอง นะครับนำสังกะสี นะครับนี่ครับนำสังกะสี มาวางเลยนะครับ เพื่อที่จะ กำจัดไม่ให้หญ้านะครับไม่ใช่กำจัดนะครับเพื่อป้องกันไม่ให้หญ้าเกิดนะครับ เพื่อลดแรงงานในการไดหญ้านะครับ ที่อื่นอาจจะตัดเอานะครับแต่ที่นี่เราจะ ไดเอานะครับ ขุดเอานะครับ ก็ทดลองดูครับเดี๋ยว จะเป็นยังไงก็ติดตามใน ตอนต่อๆไปแล้วกันนะครับ นี่ก็จะเป็นฝรั่งที่เราห่อไว้ ก็เดี๋ยวอีกสักพักก็จะได้ เก็บเกี่ยวผลผลิตแล้วนะครับ นี่นะครับ ก็จะเป็นฉากเป็นฉากไปนะครับ ก็จะมีถุงปุ๋ยบ้างนะครับ นี่นะครับ บวกกับสลับผ้านะครับนี่เราก็จะมีผ้าด้วยนะครับ ผ้าไม่รู้ตายไหมเดี๋ยวลองเปิดดูกันแล้วกันนะครับ ถามว่าตายไหมก็ไม่ตายนะครับนี่นะครับมันก็จะชื้นๆก็เดี๋ยวก็ลองดูครับระยะยาว นี่ก็แค่เพิ่งทำนะครับ แค่เพิ่งทำ อันไหนได้ผลไม่ได้ผลเดี๋ยวเราก็ต้องทดลองต่อไป นะครับนี่ครับส่วนนี้ผักขมก็ขึ้นเต็ม นะครับขึ้นเต็ม ครับก็ นี่ครับมีอากาศเข้าก็แสดงว่ามีหญ้า ที่ ครับ ก็ทดลองไปนะครับก็พยายามที่จะหาผ้ามาคลุม เพื่อที่จะไม่ให้เกิด นะครับหญ้าที่รกนี่ครับตรง ดูจากพื้นที่ตรงนี้ชัดเจนนะครับตรงนี้ก็จะเป็น ผักขมนะครับนี่ครับตรงนี้คลุมไว้นะครับ คลุมไว้ด้วยผ้า ส่วนตรงนี้ไม่ได้คลุมนะครับ พอไม่ได้คลุมก็ผักขมก็เต็มอนูนี่ครับเต็มอนู นี่นะครับ ก็ประมาณนี้ครับข้างๆเราก็แซมด้วยข่า นี่นะครับ ข้างๆเราก็แซมด้วยข่านะครับ ตอนนี้ฝนก็ไม่ตก เรียบร้อย นะครับ เรียบร้อยเป็นหนึ่งแล้วครับ ฝนไม่ตกเลยนะครับก็ เจ้าของสวนก็ไม่ได้อยู่สวนนะครับก็เดี๋ยวพรุ่งนี้จะให้น้ำ นะครับ โอเคครับก็ดูกันไปเรื่อยๆนะครับ นี่นะครับตรงนี้ก็จะเป็นคลองไส้ไก่ เป็นคลองไส้ไก่ครับ คลองไส้ไก่นะครับ คลองไส้ไก่นี่ครับเราก็ถากๆแล้วก็ เอาพลาสติก คลุมไว้นะครับ บรรยากาศ ครับก็มีต้นที่กำลังเติบโตแล้วก็มีต้นที่กำลัง นี่ครับเรียบร้อย ก็ไม่เป็นไรนะครับเราก็จะซ่อมแซมกันไปเรื่อยๆนะครับซ่อมแซมกันไปเรื่อยๆครับนี่ก็ปลูกใต้ต้น มะขามเทศนะครับก็จะมีผักหวานต้นหนึ่ง ครับ ปลูกไปเรื่อยๆนะครับนี่ มีใบยะนางนะครับมียะนางนี่ครับ นี่ก็โรย ขี้ไก่เต็มอนูเลยนะครับเดี๋ยวก็ดู นะครับ <laughs> ก็ไม่เป็นไรครับตามสูตรใครสูตรมัน นะครับ นี่ครับ ฝรั่งของเราก็ โอ้ ถึงพื้นเลยนะครับ ลูกนี้เดี๋ยวผมจะเก็บไปกินนะครับมันอยู่ที่พื้น ลองดูนะครับจะได้ไหม ลูกจะขาวไหม นั่นแหละครับลูกขาวนวล เรียบร้อยครับ โอเคเก็บเลยครับปึ๊ก นี่นะครับ หนึ่งลูกเดี๋ยวเก็บไปกินนะครับ ถือไปด้วยครับ นี่ครับเป็นบรรยากาศยามเย็นๆนะครับนี่ มีมะตูมนะครับมีมะตูม ครับผมมีลาบปูนานะครับวันนี้ เดี๋ยวเก็บมะตูมไปด้วยดีกว่า โอเคเดี๋ยวเดินวนกลับมาเก็บเพราะนั้นฝาก ฝรั่งไว้ก่อนครับนี่ครับ เดี๋ยวถ่ายทำให้เพื่อนๆ ได้ดูกัน นะครับชะอมเราก็มีลายล้อมนะครับ มุมนี้เราก็ใส่ไผ่ทดแทน นะครับใส่ไผ่ทดแทน นะครับ มันก็จะเป็นไม้ใหญ่ล้มไปนะครับข้างๆชะอมเราก็สวยเลยนะครับ ชะอมเราก็สวยเลยนะครับ นี่ครับ มะพร้าวนะครับมะพร้าว นะครับ นี่ก็เป็นร่องรอยของการปลูก แก้วมังกรนะครับแก้วมังกรนี่นะครับก็ยังหลงเหลืออยู่บ้างนะครับ แต่ก็ไม่ได้ประสบความสำเร็จนะครับก็ ว่ากันไปนะครับ ก็จะเป็นมะพร้าวน้ำหอม นะครับ เรียบร้อยครับแบ่งน้องๆ กินเรียบร้อย นี่ นะครับน้องๆจัดให้เรียบร้อยนี่ พี่ๆไม่ต้องกินน้องๆจัดก่อนแล้วนะครับน้องกระรอก ครับน้องกระรอกน้องกระรอกโอ้โหเยอะเลย ครับนี่น้อยนานะครับ น้อยนาก็ไม่เรียบร้อยนี่ครับไปเรียบร้อย น้องกระรอกจัดให้ ครับอันนี้ก็ต้นผักหวานของเรา ครับ มะพร้าวครับ อันนี้ก็เป็นติ้วนะครับเป็นติ้วเป็นแต้วนะครับ มีไว้ 3-4 ต้น ตัดให้แตกใหม่นะครับ มะพร้าวนะครับมะพร้าวน้ำหอม ของเรา นะครับอันนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นรังของอะไร ครับก็ปล่อยให้เขาทำไป ย่านางนะครับ มาฝั่งโซนตรงนี้ก็จะมีไผ่กิม ซุงอยู่2กอนะครับ ไผ่กิมซุงอยู่2กอ กำลังจะโป่งหน่อเลยนะครับนี่นะครับกำลังจะโป่งหน่อ นะครับ ด้านข้างเราก็จะมีในส่วนของ มะพร้าวนี่นะครับมะพร้าว นี่ก็จะเป็นข่าครับเป็นข่านะครับ เป็นผักหวานนะครับพี่เลี้ยงออกหมดแล้ว นะครับ นี่ครับปลูกด้วยถุงปลูกด้วยขวดพลาสติกนะครับ แต่ว่ายังเราไม่เอาออกเราก็คุมไว้นะครับ นะครับนี่ก็เป็นผักหวาน มะพร้าวเราก็ รู้สึกจะประสบความสำเร็จกับต้นนี้นะครับ ครับก็ ฝั่งนี้ก็มีห่อบ้างไม่ห่อบ้างนะครับฝรั่ง ก็จะมีในส่วนของ มะม่วง น้ำดอกไม้มะม่วงสามฤดูมะม่วงเบา ครับ นี่ฝรั่ง ผิวพรรณสวยงาม นะครับมีมะขามเทศนะครับ มะขามเทศก็จะกินพื้นที่หน่อย นะครับนี่ ก็จะมี เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของ ต้น <coughs> เขาเรียกว่าต้น เดี๋ยวนะ นี่ครับ ผักนางนูนผักอีนูนนะครับนี่ครับผักนางนูนผักอีนูน คอยดูว่าปีนี้จะเลื้อยไหมนะครับ ก็มีอยู่ประมาณ 3-4 กอ ส่วนยานางเราก็ร่วมแจมด้วยนี่ครับผักนางนูน นะครับ ไม่แน่ใจจะเลื้อยไหมนะครับมีอยู่ 3 4 5 กอ ส่วนนี้มารุมมาตุ้ม นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นเพกา ครับเพกาเตี้ยนี่ครับ เพกาเตี้ยเอามือหยิบได้ นี่ครับมดแดงสวยๆเลยนั่นไง นี่ครับเพกาเตี้ยของเรา ก็มีน้อยนา นะครับ นี่ครับน้อยนาลูกนี้ก็จะพอได้กินเดี๋ยวก็มาเก็บครับ ผลผลิตของเราก็จะประมาณนี้ครับน้อยนาก็หลายลูกเลย นะครับ น้อยนาหลายลูกเลยนะครับ ก็จะได้กินผลผลิตแล้วนะครับ ก็ปลูกอย่างละเล็กละน้อยนะครับปลูกอย่างละเล็กละน้อยเพกาเตี้ย อ๋อ ครับ ติ้ว ติ้วแต้วนะครับมะเขือพวงมะเขือเราก็ยังเหลืออยู่ ครับมีลูกหรือเปล่าเดี๋ยวไม่มีคนมาเก็บไปช่วยกินแล้วก็ไม่รู้เจ้าของสวนไม่อยู่ 4-5 วัน ครับ ของสวนไม่อยู่ 4-5 วันน่าจะมีคนเก็บไปช่วยกินเรียบร้อย ครับ มีคนมาช่วยเก็บไปกินเรียบร้อยครับแต่ก็ยังพอได้กินครับ1ลูกเราไปกินเย็นนี้เลยแล้วกัน ครับ ก็จะเป็น ติ้วครับเป็นติ้ว ครับเป็นติ้วเป็นแต้วนะ ครับ ก็ประมาณนี้ครับ ไปดู มะระขี้นก นี่ มะเขือเราก็ยังพอมีอยู่นะครับนี่ครับเป็นบรรยากาศยามเย็นๆ มะระขี้นกเรามีลูกไหม มีอยู่2ลูกเก็บไปกิน นี่ครับมะระขี้นกของเราลูกเล็กๆนี่ลูกแก่แล้ว เก็บไปกินสัก2ลูก มีอีกหรือเปล่า โอเค นี่1ลูก3ลูกพอนะครับ ได้แล้วนะครับ มะเขือพวงมะเขือพวง มีไหมครับมะเขือพวง พอได้เก็บไปกิน นี่ได้1พวง นะครับ มะเขือพวง อ่ะโอเค นี่คือมะเขือพวง นะครับ อ่ะ EP นี้ก็ขอบคุณทุกคนทุกท่านที่ติดตาม รับชมสวนย่าสายเกษตรเมืองย่าโม เดี๋ยวผมจะไปเอา ฝรั่งลูกที่ผมเก็บไว้นะครับ แล้วก็ จะไปเก็บ ยอดมะตูมนะครับ ยอดมะตูม จะเอาไปกินกับลาบปูนะครับ โอเคครับก็ ขอบคุณทุกคนทุกท่านที่ติดตามรับชมสวนย่าสายเกษตรเมืองย่าโม EP นี้ลากันไปนะครับ คอมเมนต์ กดไลค์กดแชร์เข้ามา พูดคุยกันได้นะครับ ขอบคุณครับ